จูเนียร์
ครับ
คำว่า mad มันคืออะไร
Mad เนี่ยมันคือความบ้าคลั่ง
และคำว่า matter มันคืออะไร
Matter เนี่ยมันคือความจำเป็น
และถ้ารวมกันเป็น mad matter มันคืออะไร
มันคือความบ้าคลั่งที่มันจำเป็นครับพี่ท็อป
Oh my god Oh my god
แล้วตอนนี้เนี่ยเราไม่ได้อยู่กับแบรนด์ไหนเลยนอกจาก Mad Matter Studio นั่นเอง
อันนี้ดี คือเริ่มต้นมาจากใน IG เลย ก็ไต่เต้าไต่ระดับขึ้นมาวางขายในห้างได้
คอนเซปต์ของแบรนด์เขาเนี่ยง่ายๆเนี่ยมันคือเน้นที่จะเอาผ้า deadstock หรือเป็นผ้าที่ค้างสต็อกเป็นมือหนึ่งนะแต่ค้างสต็อกนานแล้ว
ครับ
เอามาประยุกต์ใช้แล้วมาตัดเป็นเสื้อผ้าใหม่ๆมากมายเขาจะเน้นอะไรที่มันมินิมอลแต่ว่าเขาจะใช้ detail ของผ้าและลูกเล่นลูกไม้ต่างๆในการเพิ่มสีสันให้กับแบรนด์ของเขาอย่างเช่นนี่หมวกเขาก็จะมีหลายผ้านะครับเขาจะมีแบบผ้าแบบปกติเขาจะมีหมวกที่มันเป็น
ครับผม
corduroy หรือผ้าลูกฟูก
ลูกฟูกลูกฟูก
ผมจำได้นะว่ามันมีหมวกไนลอนด้วยนี่เป็นไงจะใช้วัสดุต่างๆนานาหลายรูปแบบเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์เขา
ใช้ผ้าที่มี texture หลากหลาย ก็ใช้ผ้า deadstock นะครับ แทนที่จะทิ้งมันไป แล้วก็นำกลับมาใช้นะครับให้มันเกิดประโยชน์
ใช่
ก็คือความบ้าคลั่งที่มันจำเป็น
ใช่ครับ
Mad Matter